สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ๆทุกๆท่านค่ะ กลับมาพบกับเก่งค่ะ ทางช่อง Channel YouTube โปรโมชั่น ฟอร์ด by เก่งกี้ เก่งจาก Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ วันนี้ค่ะสุดหล่อที่เก่งเลือกนำมานะคะ เป็น Ford Ranger รุ่น Limited ค่ะ เครื่องยนต์นะคะ 2.0 ลิตร แรงม้า 180 แรงม้าค่ะ แล้วก็แรงบิด 420 นิวตันเมตรนะคะ เป็นรถสีขาวนะคะ เดี๋ยวพาพี่ๆมาชมกันนะคะ ใกล้ๆเลยนะคะ ว่าวันนี้สุดหล่อคันนี้นะคะ แต่งเพิ่มอะไรบ้างค่ะ เริ่มจากที่บนฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้เป็นสกู๊ปนะคะ มาในสีทูโทนค่ะ สีขาวเหมือนตัวรถและตัดด้วยสีดำด้าน รวมถึงครอบไฟหน้าค่ะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟและเปลี่ยนไฟหน้าเป็นไฟหน้ามาสแตงด้วยค่ะ พร้อมชุดแต่ง f150 Spider แบบนี้ประกอบไปด้วยกระจังหน้าพร้อมอักษร Ford นะคะ และไฟ LED 3 จุดแบบนี้ ตัวอักษร Ford พี่ๆสามารถเลือกสีได้นะคะ แล้วก็ไฟตัว C นะคะ เป็นแสงสีขาวแบบนี้เลย ซุ้มล้อค่ะ ขนาด 6 นิ้วนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับชุดแต่ง f150 Spider เช่นกันค่ะ ติดกิ๊บล็อกอย่างแน่นหนาเลย ถัดมาในส่วนของล้อนะคะ ตัวนี้เป็นล้อนะคะ ขนาด 18 นิ้วค่ะ เป็นแม็กลายดอกไม้นะคะ จับคู่มากับยางฮันคุกค่ะ พี่ๆสามารถเลือกได้นะคะ ว่าต้องการเป็นแม็กนะคะ และยางอะไรนะคะ แจ้งเก่งได้เลยค่ะ ถัดมาค่ะ ครอบแก้มนะคะ ครอบกระจกมองข้างนะคะ รวมถึงมือจับนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำด้าน ราวหลังคาก็เช่นกันเป็นสีดำด้านนะคะ ที่ติดตั้งเพิ่มเติมตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวเบ้ารองมือเปิดนะคะ ที่มาในสีดำด้าน ป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ความเข้มของฟิล์มพี่ๆเลือกได้นะคะ ด้านท้ายรถครอบฝาถังน้ำมันค่ะ ตัวนี้มาในสีดำด้านนะคะ และ roll bar เหล็กค่ะ ทรงขายาวของ Outlander นะคะ ตัวนี้แข็งแรงทนทานมากๆเลยนะคะ สามารถใช้งานได้จริงๆ ด้านท้ายรถค่ะ ถัดมาเป็นครอบไฟท้ายนะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟและมิติให้ตัวรถมากยิ่งขึ้น รวมถึงเบ้ารองมือเปิดค่ะ ทรงปลายดาบแบบนี้นะคะ และเจ้า Limited ค่ะ มีกล้องนะคะ ฝังอยู่ใต้โลโก้แบบนี้ด้วยค่ะ ถัดมากันชนท้ายเหล็กนะคะ ตัวนี้เป็นของ Hamer นะคะ จะมาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงแบบนี้ด้วยค่ะ สวยลงตัวมากๆเลยนะคะ ตัวรถเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ชุดแต่งนะคะจะตัดด้วยสีดำด้านนะคะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นค่ะ บอกเลยว่าลงตัวมากๆเลย ดูรอบคันอีกทีนี่เลย ฝากไว้ด้วยนะคะกับเจ้า Ford Ranger นะคะ Limited คันนี้ค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ Ford Ranger นะคะ หรือ Ford Everest ค่ะ ก็สามารถทักทายเข้ามาสอบถามได้นะคะ ในช่องทางการติดต่อที่เก่งกำลังจะขึ้นไว้ที่ด้านล่างนี้นะคะ โปรโมชั่นในแต่ละเดือนจะไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าชอบยังไงก็สามารถนะคะจองได้เลยนะคะ ยินดีดูแลพี่ๆทุกๆท่านเลยค่ะ ฝากไว้ด้วยกับช่อง Channel YouTube Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะ และทางเพจนะคะ โปรโมชั่น ฟอร์ด วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากสุดหล่อไว้ในหัวใจพี่ๆด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ